เพจดังแฉอดีตบอยแบนด์ชธนเจ้าพ่อเช็คเด้งถูกสืบทรัพย์เช่าสินสอดมาแต่งงานเพจบิ๊กเกรียนนะครับออกมาแฉดาราชายอักษรย่อชธนจ่ายเช็คเด้งธุรกิจพังถังแตกไลฟ์สดลดแลกแจกแถมทั้งวันทั้งคืนล่าสุดนั้นโดนสืบทรัพย์ชาวเพิ่มขึ้นมาอีกเช่าสินสอดมาสร้างภาพในงานแต่งงานชาวเน็ตมีเรื่องให้ใส่ใจเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับจากกรณีที่มีข่าวว่าอดีตบอยแบนด์คนหนึ่งจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมโหดหวังสร้างรายได้ยอดขายถล่มทลายแต่กลับเจอวิกฤตเงินหมุนไม่ทันเป็นหนี้ก้อนโตสั่งจ่ายเช็คเด้งคู่กรณีตามเอาเรื่องจนต้องประกาศขายคฤหาสน์หรู200ล้านบาทล่าสุดเพจใหญ่อย่างบิ๊กเกรียนนะครับก็ได้ออกมาให้เบาะแสเพิ่มเติมโดยระบุข้อความว่าฟังเรื่องชธนถังแตกจ่ายเช็คเด้งแทบทุกรายแต่ยังกากันแฮชแท็กผู้เสียหายสืบทรัพย์พบสินสอดเช่ามาแต่งงานบิ๊กเกรียนหลังจากที่บิ๊กเกรียนได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะครับก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาแห่กดไลค์อย่างรวดเร็วพร้อมกับคอมเมนต์คาดเดาว่าคำใบ้โพสต์นี้คือใครซึ่งบางคนนั้นก็พุ่งเป้าไปที่อดีตนักร้องวงดังที่เคยจัดงานแต่งงานสุดยิ่งใหญ่มอบสินสอดมูลค่า168ล้านให้เป็นของขวัญแก่ภรรยาที่คบหากันมานานกว่า10ปีซึ่งมีทั้งบ้านเกือบ200ล้านทองคำ168บาทและเงินสดอีก 8.8 ล้านบาทขณะที่หลายคนนั้นก็ได้ถามหาความคืบหน้าจากคดีก่อนๆว่าทำไมถึงยังเห็นบุคคลนี้ไลฟ์ขายสินค้าในโกดังอยู่ทุกวันบนโลกโซเชียลทั้งที่มีคู่กรณีออกมาประกาศออกสื่อว่าเขาไม่จ่ายหนี้ตามที่ตกลงกันไว้จนกลายเป็นคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลโดยเฉพาะคดีเช็คที่เป็นคดีอาญาไม่สามารถยอมความกันได้นอกจากนี้ก็ยังมีบางคอมเมนต์นะครับที่ตั้งฉายาให้กับชายหนุ่มคนนี้อย่างเจ็บแสบว่าราชาเงินหมุนพร้อมทั้งตั้งคำถามว่าที่ผ่านมานั้นมีเรื่องอะไรจริงบ้างทำไมคนเราถึงต้องสร้างภาพร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทำอะไรเกินตัวจนนำมาซึ่งหนี้สินและความเดือดร้อนของครอบครัวอย่างที่เห็นงานนี้จากที่ได้เล่าที่ได้อ่านให้ฟังครับมีความรู้สึกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างก็ลองเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้กันนะครับ